สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันแล้วนะคะกับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูลค่ะ ไปดูกันที่บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกกันหน่อยนะคะ ภาพรวมสัปดาห์ที่ผ่านมาถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ตลาดผันผวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวร่วงลงประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็มีทั้งเรื่องสงครามการค้าระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐเข้ามากดดันบรรยากาศการลงทุน แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แม้ว่าหลายๆรัฐจะเปิดหรือว่าผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ไปแล้ว แต่ก็มีคำเตือนมาจากหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกันว่าอาจจะต้องเฝ้าระวัง แล้วก็จับตาดูไปที่การกลับมาระบาดเป็นครั้งที่สอง ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะคะ ก็เลยส่งผลกดดันต่อบรรยากาศการลงทุนด้วย ประกอบกับอีกหนึ่งประเด็นก็คือสหรัฐเขาเปิดเผยหลายๆตัวเลขออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขด้านการค้าปลีก หรือว่าตัวเลขภาคแรงงานที่อาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่สามประเด็นหลักๆเหล่านี้ก็เลยเป็นสิ่งที่กดดันบรรยากาศการลงทุนโดยรวมของตลาดสหรัฐนะคะ ส่วนบ้านเราค่ะตลาดหุ้นไทยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องติดตามทั้งเรื่องของ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่ง แล้วก็รวมไปถึงการประกาศผลประกอบการด้วย ซึ่งก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องรอดูนะคะว่าบรรดาโบรกเกอร์จะมีมุมมองแล้วก็ปรับ valuation ของตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้าง เพราะว่าตัวเลข จี ดี พี ที่ประกาศออกมาล่าสุดก็เหนือกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้นะคะ สภาพัฒน์ประกาศออกมาติดลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะติดลบประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่อีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องจากโควิด สิบเก้า นั่นก็คือภาพรวมอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็รวมไปถึงสายการบินแล้วก็สนามบินด้วย อย่างล่าสุดเองก็มีมตินะคะ ห้ามเที่ยวบินจากต่างประเทศค่ะ เข้าเมืองไทยเนี่ยไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ เรื่องนี้มีการเปิดเผยโดยผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยคุณจุฬาสุขมานพบอกว่าได้ออกประกาศห้ามอากาศยานนำการบินเข้าสู่ประเทศไทยเป็นการชั่วคราวโดยมีการขยายระยะเวลานะคะ ห้ามอากาศยานขนส่งคนโดยสารทำการบินเข้ามายังอากาศยานไทยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเดือน ก็คือในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รุนแรงมากยิ่งขึ้น และก็เพื่อเป็นการสนับสนุนการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินให้ยุติลงโดยเร็วที่สุดค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ทางธกสมีการทยอยโอนเงินนะคะให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เกษตรกรหรือว่าผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเองทางธกสก็เลยมีคำเตือนค่ะ อยากจะฝากถึงประชาชนไม่ให้หลงเชื่อนะคะ หากมี เอส เอ็ม เอส เข้ามาบอกว่าให้โอนเงินไปที่ไหนๆก็ตาม เพราะว่านั่นอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะคะที่หลอกให้ทำธุรกรรมทางการเงินก็เป็นได้ โดยคุณอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ทางธกส.จะต้องจ่ายเงินตามมาตรการต่างๆค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกันการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุการจ่ายเงินอสมแล้วก็จ่ายเงินประกันรายได้ปาล์มน้ำมันด้วยซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพใช้เหตุดังกล่าวมาหลอกลวงแอบอ้างเพื่อหาผลประโยชน์ดังนั้นธกส.จึงอยากจะให้เกษตรกรให้ลูกค้าแล้วก็ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อการโอนเงินหรือว่าให้ข้อมูลนะคะทางการเงินกับผู้อื่นโดยเด็ดขาดซึ่งหากท่านใดที่พบเห็นการกระทำความผิดลักษณะดังกล่าวก็ต้องแจ้งเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และนี่คือประเด็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อเลยค่ะ